ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ ผมนายสมคิดเชื้อคง พรรคเพื่อไทยอุบลราชธานีขอบพระคุณครับความจริง <coughs> พรบร่างแก้ไขของ พระราชบัญญัติสถาปนิกเนี่ย เดิมทีนั่นนะเท่าที่เราดูก็มันมีมาตั้งแต่ปี 2543 แล้วก็ผมก็เชื่อว่าสภาสถาปนิกสยามเนี่ย ก็ได้ดำเนินงานกันมาด้วยดีและผมก็ยังมั่นใจว่า <coughs> สถาปนิกไทยไม่ว่าจะจบจากที่ไหนไม่ว่าเป็นจุฬาธรรมศาสตร์หรือลาดกระบังอะไรเหล่านี้ก็มีฝีมือ เหตุผลที่ท่านรัฐมนตรีมาชี้แจงก็บอกว่าเนื่องจากเป็นความตกลง ข้อตกลงระดับนานาชาติซึ่งแน่นอนมีความจำเป็น เหมือนเราเปิด ในขณะเดียวกันผมก็มองในทางบวกว่าในทางกลับกันเขาก็เปิดด้วยสถาปนิกไทยก็สามารถเดินทางไปต่างประเทศแล้วก็ทำงานได้ และผมก็เชื่อว่า ความมีฝีมือของสถาปัตยกรรมไทยของคนที่เป็นสถาปนิกนั้น ก็ยังที่จะไปแข่งขัน การเปิดผมเห็นด้วยนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเราต้องเปิดกว้างไม่ว่าต่างชาติหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เท่าที่ดูเนี่ยคำว่าสถาปนิกขึ้นทะเบียนเนี่ย ผมเข้าใจนะครับว่าเป็นสถาปนิกที่มาจากต่างชาติแต่ไม่ได้เป็นสมาชิกของสภาสถาปนิก เพราะฉะนั้นผมมีข้อสงสัยอยู่ในการแก้ไขเนี่ยคือในมาตราที่ 7 ให้ยกเลิกความในมาตรา 10 แห่งพรบสถาปนิก 2543 โดยใช้ข้อความดังต่อไปนี้แต่ไปเขียนในมาตรา 10 ก็เลยสงสัยว่าให้รัฐมนตรีดำรงตำแหน่งสภานายกพิเศษ และมีอำนาจตามที่พรบกำหนด ผมเองก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะถ้ารัฐมนตรีเข้าไปดูแลแน่นอนมันตามกฎหมายรัฐมนตรีจะเข้าไปดูแลทั้งหมดยังไง เพราะผมเชื่อว่าอย่างท่านนิพนธ์ของผมเนี่ยท่านก็ไม่ได้เป็นสถาปนิกอ่ะ ท่านจะดูแลตามอำนาจหน้าที่แล้วสภาสถาปนิกจะทำยังไง นะครับก็อยากให้ชี้แจงด้วยอีกเรื่องหนึ่งก็ในมาตรา 17 ในมาตรา 17 ที่แก้ไขนะครับ เกี่ยวกับคณะกรรมการจรรยาบรรณ มันมีข้อที่1วงเล็บที่1เนี่ยนะครับว่าผู้ประกอบวิชาชีพสถาปัตยกรรม คนที่จะมาเป็นกรรมการจะต้องประกอบมาไม่น้อยกว่า10 ปี ทำไมต้อง10 ปีครับ บางครั้งโลกยุคใหม่นี่สถาปนิกเขาจบใหม่ๆเขาอาจจะ ได้ลำดับสถาปนิกอาจจะเป็นสามัญสถาปนิกหรือวุฒิสถาปนิก พอไปกำหนด10 ปีปั๊บเนี่ย มันเหมือนว่าเราไปกันคนที่เขาเก่งๆอยู่ อันนี้ผมก็ฝากไปยัง ทางกรรมาธิการที่จะทำเนี่ยให้ช่วยดูเรื่องนี้ด้วยเพราะอย่างน้อยๆไปกำหนดปีเนี่ยอย่างที่ผมพูดเนี่ยมันไปกันคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาทำงานให้เรา และผมก็เชื่อว่าคนรุ่นใหม่ที่ทำงานสถาปนิกเขาก็สามารถที่จะขยับอันดับขั้นเข้ามาตามผลงานเขามันก็เหมือนทางสภาวิศวกรคล้ายๆกันก็มีภาคีวิศวกรสามัญวิศวกรแล้วก็วุฒิวิศวกรสถาปนิกก็มาเหมือนกัน ถ้าเราไปกันเขาทำไมอ่ะเรื่องแบบนี้เพราะนั้นอันนี้ฝากท่านรัฐมนตรีนะครับถ้าไทยมาเนี่ยลองไปดูหน่อยว่าเราเปิดกว้างดีไหมเพราะว่าจรรยาบรรณของสถาปนิกเนี่ย มันไม่ใช่คดีอาญานะครับ มันเป็นแค่ว่าคุณทำผิดถูกลงโทษถูกพักใบอนุญาต มันไม่ได้เป็นคดีอาญาเลย เพราะนั้นเรื่องนี้ต้องควรเปิดโอกาสผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเราเปิดกว้างจะดีกว่าส่วนกรณีเรื่องสถาปนิกที่ไปทำงานต่างชาติ แล้วสถาปนิกที่เข้ามาในไทยเนี่ย ผมอยากให้สภาสถาปนิกเนี่ย ดูแลสถาปนิกต่างชาติดีกว่าเพราะสถาปนิกต่างชาติเหล่านั้นน่ะถ้ามาขึ้นทะเบียนแล้วท่านจะดูแลยังไง ท่านจะดูแลยังไงอย่างที่เพื่อนสมาชิกท่านณัฐวุฒิขออภัยที่เอ่ยนามท่านท่านก็บอกว่าทางจีนก็เข้ามาใครก็เข้ามาโดยใช้คำสั่งคสช.บ้างม.44 บ้าง ในกรณีสถาปนิกจีนวิศวกรจีนเพราะนั้นเรื่องนี้เนี่ย กฎหมายตรงนี้ผ่านไปสภาสถาปนิกจะดูแลสถาปนิกและวิศวกรเหล่านี้อย่างไรก็เรียนถาม ท่านประธานฝากไปยังท่านรัฐมนตรีครับขอบพระคุณครับ
ครับต่อไป